ที่เห็นอยู่นี้เป็นพระพิมพ์พิเศษวัดระฆังนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็นพระสมเด็จพุทธสอนแต่องค์นี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้จะเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตนั่งบริกรรมคาถาอยู่ที่ด้านหน้าของพระพุทธ เนื้อจะออกไปทางจัดจ้านนะครับ จะมีเม็ดมวลสารมากมายให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเนื้อกรุของเมืองกำแพงเพชรนะครับ มีให้เห็นทั่วทั้งองค์พระ เส้นสุมขององค์พระก็จะดูหนาใหญ่ทำให้องค์พระมีมิติคมชัด ส่วนด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติด้วยกาลเวลานะครับ ทำให้เม็ดมวลสารที่มีการฝังอยู่ที่ขอบ ด้านข้างขององค์พระ มีความยุบย่นนะครับ แล้วก็มีความเหี่ยวให้เห็น นี่คือกาลเวลา ส่วนด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ จะมีการปั๊ม ตรา พระมหามงกุฎนะครับ ประจำรัชกาลที่สี่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการปั๊มที่มีความคมชัดนะครับ สวยงามดูอ่อนช้อย เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกัน เมื่อดูผ่านกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่านะครับ เนื้อพระจะมีความแห้ง จะมีเม็ดมวลสารมากมายให้ได้เห็น ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีแร่ทองคำ ฝังอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแร่ทองคำฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เนื้อพระจะออกไปทางเหี่ยวแล้วก็ แห้งนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแร่ผงทอง จะมีแร่ผงทองนะครับ ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระทั่วทั้งองค์ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติ เนื้อพระจะดูเหี่ยว จะสังเกตได้ว่ามีเม็ดมวลสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็น แร่ดอกมะขามนะครับ มาชมที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมีความชัดเจนนะครับ มีความคมชัดให้เห็น จะเห็นได้ว่าตรานะครับ มีการปั๊ม มีความคมชัดนะครับ ตรา พระมหามงกุฎนะครับ จะมีความคมชัดให้เห็น เห็นไหมครับ จะมีความอ่อนช้อยแล้วก็สวยงาม